ตอนนี้นะครับในเรื่อง Lookism เราได้เห็นการบรรลุสภาวะต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการบรรลุเทคนิค การบรรลุพละกำลัง หรือการบรรลุความเร็ว หรือแม้แต่การบรรลุเทคนิค original เฉพาะตัวของบุคคลนั้นๆ หรือจะเป็นการผสมผสานการบรรลุนะครับ ไปจนการเกิดสภาวะใหม่ๆ อย่างหนึ่งเดียว แต่ทว่านะครับมันกลับมีพลังบางอย่างที่ดูทรงพลังมาก พลังของหมัดในตำนานนะครับ ชายผู้เต็มไปด้วยความโรแมนติก พลังที่เรียกว่าพลังแห่งการอยากปกป้องใครสักคนก่อกำเนิดเป็นสภาวะแห่งการเอาชนะ หรือผมจะเรียกว่าสภาวะผู้พิชิตแล้วกันครับ สวัสดีครับผมสวีทนะครับ และในวันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่น่าสนใจกับตอนล่าสุดกันนะครับ นั่นก็คือสภาวะของคิมกับระยงนะครับ ที่มีแสงสีม่วงนะครับ สุดเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่ใช่ทั้งการบรรลุความเร็วหรือพลังหรือเทคนิคนะครับ แต่เป็นสภาวะที่เหนือขึ้นไปอีกขั้นนะครับ คิดว่ามันน่าจะคล้ายๆกับสภาวะหนึ่งเดียวนั่นแหละ ที่เป็นอีกขั้นของการบรรลุนะครับ โดยประเด็นนี้นะครับจะมีอะไรที่น่าสนใจยังไง เดี๋ยวเราลองไปรับชมแล้วก็รับฟังกันเลยครับ โดยพลังนี้นะครับในตอนล่าสุดได้มีการเรียกมันว่า สภาวะแห่งการเอาชนะ แต่ผมขอตั้งชื่อเท่ๆให้กับสภาวะนี้ว่าเป็นสภาวะผู้พิชิตแล้วกัน แล้วก็รอแปลไทย Official นะครับว่าเขาจะแปลออกมาอย่างไง เดี๋ยวเราค่อยมาแก้กันทีหลังแล้วกันนะครับ ซึ่งพลังนี้นะครับถูกบอกเอาไว้ว่าเป็นพลังที่จะเกิดขึ้นมาก็ต่อเมื่อเราอยากปกป้องใครสักคน ซึ่งมันเลยทำให้เราเห็นว่าคิมคิมยองนั้นนะครับก็ใช้พลังของผู้เป็นพ่ออยู่บ่อยครั้ง ตั้งแต่ในภาคบริษัทที่สองแล้วนะครับที่ตอนนั้นคิมคิมยองนะครับมีจิตใจที่อยากจะปกป้องพี่ชินอู และพาพี่ชินอูกลับบ้านให้ได้ ในตอนนั้นนะครับดวงตาของเขาและการโจมตีทุกหมัดจึงเปล่งแสงสีม่วงออกมา พร้อมกับมีคำบรรยายของมาไดซูที่กล่าวว่า สภาวะของคิมกับประโยคนั้นนะครับแตกต่างจากสภาวะที่เขามีนั่นเอง และตัวมาไดซูก็ยังบอกอีกว่าคิมกับประโยงใช้พลังนี้เพื่อปกป้องเพื่อนๆของเขาด้วย แล้วพลังนี้นะครับจะออกมาได้ยังไง แล้วได้มายังไง ในส่วนของคิมคิมยองนะครับผมว่ามันสืบสายเลือดมาได้ เพราะว่าคิมยองนั้นไม่เคยเรียนอะไรจากผู้เป็นพ่อเลย แต่ในส่วนของจินรังนะครับที่ไม่ใช่สายเลือด อันนี้คิมกับประโยงนะครับก็ช่วยสอนและก็เติมเต็มให้ด้วยการบอกว่าเมื่ออยากปกป้องใครสักคนนายจะสามารถใช้พลังนั้นได้เอง ซึ่งพลังอันนี้นะครับผมก็รู้สึกว่ามันมี pattern ในการโผล่ออกมาอยู่นะ อย่างในภาคบริษัทที่สอง อย่างในภาคบริษัทที่สองนะครับคิมคิมยองก็โดนโจมตีก่อน จากนั้นจิตใจนะครับก็นึกถึงพี่ชินอู หลังจากนั้นนะครับก็สามารถรับมือสภาวะหนึ่งเดียวของพี่ชินอูได้ พร้อมกับมีแสงสีม่วงออกมา พอในภาคบริษัทที่หนึ่งนะครับคิมยองก็ใช้ไปถึงสองรอบ รอบแรกนะครับก็คือโดนซอซองอึนนะครับโจมตีจนร่วงลงไปก่อน พอนึกถึงพวกพ้องนะครับที่อยากจะปกป้องนะครับก็สามารถลุกขึ้นมาได้สำเร็จ แล้วก็โจมตีสวนกลับไปที่หน้าของซองอึนแล้วก็จัดการน็อกซองอึนในหมัดเดียวได้สำเร็จนั่นเองครับ อีกฉากก็ตอนต่อสู้กับปาร์คจินยองนะครับตอนนั้นก็โดนโจมตีก่อนเหมือนกัน พอโดนโจมตีนะครับก็นึกว่าอยากจะช่วยลุงนะครับพอนึกได้นะครับก็เปิดตาม่วงแล้วก็เข้าโจมตีสวนได้สำเร็จอีกครั้งนั่นเอง ถัดมานะครับก็ในภาคล่าตัวจงกรครับอันนี้คิมยองก็โดนต่อยก่อนเหมือนเดิมนะครับแต่รอบนี้นะครับไม่ได้นึกถึงใครนานๆนะครับที่จริงก็น่าจะนึกไว้ในใจแล้วแหละนะครับว่าอยากจะปกป้องใคร ว่าถ้าจัดการจงกรได้สำเร็จนะครับก็สามารถปกป้องทุกคนได้อะไรแบบนี้ และก็ซัดเข้าไปที่ตัวจงกรเต็มๆนะครับพร้อมกับพลังของคิมกับระยงผู้เป็นพ่อนะครับมีแสงสีม่วงชัดเจนนะครับ และสุดท้ายนะครับก็อย่างจินรังนะครับเขาก็โดนต่อยก่อนเหมือนกันนะครับโดนจีกองซอฟนะครับใช้ท่าใหม่นะครับต่อยเข้าไปที่หน้าก่อน พอโดนต่อยนะครับก็น่าจะนึกถึงอดีตนะครับแล้วก็แล้วก็ตัวจินรังนะครับต่อสู้ด้วยจิตใจที่อยากจะปกป้องเมืองปูซานอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นมันเลยซัดออกไปด้วยพลังของคิมกับระยงแบบเต็มๆนะครับ แต่ว่านะครับสภาวะนี้ก็ยังไม่ได้มีการเฉลยเนาะว่ามันคือการผสมผสานของการบรรลุหลายอย่าง จนเกิดขึ้นเป็นสภาวะนี้หรือเปล่านะครับ แล้วยิ่งเป็นสีม่วงด้วยนะครับผมก็คิดว่ามันอาจจะเป็นการผสมระหว่างการบรรลุด้านพลังอย่างสีแดง ผสมกับการบรรลุด้านความเร็วอย่างสีฟ้านะครับจนเกิดขึ้นเป็นสภาวะที่เหนือขึ้นไปอีกขั้นของการบรรลุ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้นะเพราะว่าหมัดนี้เป็นหมัดที่ทั้งเร็วนะครับแล้วก็แรงอีกจะเห็นได้ว่านะเป็นหมัดที่ไม่มีใครเนี่ยสามารถเคาน์เตอร์หรือว่าป้องกันได้เลย ถ้าอีกฝ่ายนะครับได้ง้างหมัดสวนเข้าไปจังๆ แถมยังเป็นหมัดที่รุนแรงนะครับขนาดเจาะเกราะป้าจงกรแตกมาแล้วเลยนะครับแม้แต่ป้อมที่แข็งแรงที่สุดอย่างจีฮงซอปก็โดนจินรังซัดเข้าไปเต็มๆได้สำเร็จ เรียกได้ว่านะเป็นหมัด damage จริงนะครับเป็นหมัด true damage อะไรก็ว่าได้นะครับโจมตีแบบเข้าเป้าได้รับความเสียหายแน่นอน ส่วนจะแรงแค่ไหนนะครับมันก็อาจจะขึ้นอยู่กับพลังของผู้ใช้ด้วย อย่างตัวคิมคิมยองนะครับที่ใช้หมัดนี้เจาะจงกรเข้าไปได้ก็จริง แต่พลังของเขานะอาจจะไม่ทรงพลังถึงขั้นน็อกจงกรได้ในหมัดเดียวนั่นเองครับ ซึ่งถ้าพูดตรงๆแล้วนะครับผมก็คิดว่านี่เป็นพลังเฉพาะตัวของคิมกับระยงที่น่าจะสืบต่อนะครับจากรุ่นต่อรุ่นไปเรื่อยๆได้ แต่คนนอกสายเลือดนะครับก็อาจจะทำได้เช่นกัน ถ้ามีจิตใจที่โรแมนติกเหมือนกับคิมกับระยง และอาจจะแยกได้แบบที่ว่าคิมยองนะครับมีสายเลือด เวลาใช้พลังในตาของเขาเลยมีแสงสีม่วง แต่จินรังนะครับตอนใช้เทคนิคของคิมกับระยงกลับมีในตาสีขาว ที่บ่งบอกว่าเป็นแค่คนที่บรรลุเฉยๆ เพราะว่าเขามีแค่เทคนิคนะครับไม่ได้มีสายเลือดนั่นเอง ซึ่งเรื่องสภาวะนี้นะครับก็อาจจะคล้ายๆกับสภาวะหนึ่งเดียว ที่ก็เป็นสภาวะที่เหนือไปอีกขั้นของการบรรลุเนาะผู้ใช้คนแรกนะครับก็คือยุคศูนย์นะครับอย่างอัจฉริยะ ก่อนจะส่งไปยังยุคหนึ่งอย่างลีจีฮุนและก็ยุคสองอย่างฮันชินอูนะครับที่ก็ใช้ได้เองนั่นเองครับ และตัวสภาวะนี้นะครับของคิมกับยงเนี่ยก็คล้ายๆกันนะเพราะว่าผู้กำเนิดขึ้นมานะครับก็คือคิมกับระยงนะครับเป็นยุคศูนย์ส่งต่อไปให้จินรังที่เป็นลูกศิษย์อย่างยุคหนึ่งนะครับแล้วก็ส่งต่อไปยังคิมคิมยองนะครับที่เป็นลูกจริงๆนะครับยุคสองนั่นเองก็สืบต่อเป็นทอดๆอะไรแบบนี้ไปนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่น่าสนใจของพลังนี้นะครับก็คงจะเป็นเพราะว่านะครับมันได้ชื่อว่าเป็นเทคนิคเป็นหมัดเป็นพลังของบุคคลในตำนานบุคคลในประวัติศาสตร์ของ Lookism นะครับอย่างคิมกับระยงที่น่าจะแข็งแกร่งสุดๆไปเลยส่วนพลังนี้นะครับมันจะเกี่ยวข้องกับสายเลือดจริงๆไหมนะครับเราก็ต้องไปรอหาคำตอบเอาแล้วกันนะครับส่วนตัวผมคิดว่านะครับหมัดของคิมกับระยงนะครับกับหมัดของสายพลังอย่างมาเดซูนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงหมัดของมาเดซูนั้นนะครับเน้นพลังทำลายล้างแต่หมัดของกับระยงนะครับจะเน้นเจาะเกราะแล้วทะลวงเข้าไประเบิดจากภายในแบบนี้แน่ๆเลยหลักการของหมัดนะครับมันเลยต่างกันนั่นเองครับ สุดท้ายแล้วนะครับพลังนี้ของคิมกับระยงนั้นมันจะน่าสนใจขนาดไหนแล้วตัวจินรังนั้นนะครับเขาใช้ได้ในระดับไหนกันเพราะดูเหมือนว่านะครับตัวจินรังจะไม่อยากใช้หมัดของคิมกับระยงเลยเพราะบอกว่าตัวเขาเองนะครับไม่ใช่เจ้าของเทคนิคนี้เลยไม่ค่อยอยากจะใช้มันซึ่งมันน่าจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรอยู่แน่นอนเลยครับที่ทำให้จินรังนั้นไม่อยากใช้หมัดหรือใช้เทคนิคของอาจารย์นะครับหรือว่าเนื้อเรื่องกำลังจะปูไปให้จินรังนะครับเอาเทคนิคเอาหมัดอันนี้นะครับไปสอนให้กับคิมคิมยองผู้เป็นลูกหรือเปล่ากันนะครับเราก็ต้องไปรอติดตามกันต่อไปนะครับแล้วทุกคนล่ะคิดอย่างไรกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ครับคงจะมีเพียงเท่านี้แล้วกันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ